บอกเลยมาบัดนี้ สวัสดีครับช่องหัวเหลี่ยม National มื้อนี้สินำเสนอนะครับ เส้นใหญ่ไข่ดาวเนาะครับเนาะ อาหารเฮ็ดง่ายๆเนาะครับแต่ว่าไข่ดาวเฮ็ดยากๆเนาะครับเนาะ ก็ประมาณนี้แหละครับค่อยๆนะครับเพื่อความกรอบให้ไข่ดาวเป็นลาวาเนาะครับเนาะ นำเสนอเมนูง่ายๆหัวเหลี่ยม National ก็ตามด้วยบัดนี้ อบคือเก่าครับอยู่ครัวอบก็ต้องอบคือเก่าครับกับกระเพาะปลาหูฉลามเนาะครับเนาะ นำเสนอนี่อบขาห่านเนาะน้ำซอสอบเนาะครับเนาะ แล้วก็มากุ้งล็อบสเตอร์นะครับ นึ่งวุ้นเส้นกระเทียมโทนเนาะครับเนาะแซ่บๆโลดนี่ นึ่งครับหอมๆเลยครับแล้วก็ตามด้วยเมนู ปลากระพงเนาะครับ ราดด้วยซอสเปรี้ยวหวานเนาะครับเนาะ ก็เป็นเมนูที่น่ากินอีกเมนูหนึ่งนะครับเนาะ สำหรับช่องหัวเหลี่ยม National ก็มีแต่แนวแซ่บๆมาฝากคือเก่าล่ะครับ นะครับเนาะนี่ครับหมุนงามๆเบิ่งสุดเส้นทางนะครับแล้วก็มาตามด้วยกุ้งแม่น้ำเนาะครับเนาะอบวุ้นเส้นครับเพราะว่าอยู่ครัวอบ ครัวหูนะครับก็มีอาหารมีกุ้งแม่น้ำนะครับเฮ็ดซุมื้อครับต้องถ่ายซุมื้อครับของมื้อนี้ต้องถ่ายรูปให้ พี่น้องเราได้เบิ่งเนาะกระเพาะปลาก็เดือดๆผักชีเต้นได้ลงแลงลงแลงนะครับใส่เนื้อปูเข้าไปครับหอมๆแบบเสิร์ฟลูกค้าเดือดๆแล้วก็มีหูฉลามตุ๋นหอยเชลล์นำเด้อครับพี่น้อง หอยเชลล์ออสเตรเลียเด้ตัวบักใหญ่เลยนี่ หอมๆเลยครับนี่เทใส่หม้อดินเราเนาะ แล้วก็รอให้เดือดแล้วก็ยกเสิร์ฟลูกค้าร้อนๆนะครับกินกับถั่วงอกผักชีนี่ หมดเท่านั้นนะตามด้วยออส่วนกรอบนะครับพิเศษสามหอยนะครับออส่วนตัวนี้ เป็นแบบกรอบเนาะครับเนาะขอบคุณครับฝากไว้ส่ำนี้เด้อ